วันนี้นะคะมาตัดต้นไม้ให้น้องช้างนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หญ้าที่ปลูกไว้ก็หมดแล้วเลยต้องออกมาหาอาหารข้างนอกให้น้องทานค่ะ นู่นพ่อควานอยู่สูงสูงนู่น <laughs> เธอไม่ใช่ต้นนี้ก็เต็มรถบ่เธอ เต็มไหม โหเยอะนะ โอ้ เหมือนมีดไม่คมเลยอะ ค่าเครือ ตัดเครือทั้งทึ่ง ได้เยอะเลยต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ได้เกือบเต็มรถแล้วเนาะพ่อเนาะ แล้วต้นกับพี่นายอีกต้นหนึ่ง น่าจะเต็ม อีลาอย่าพาน้องไปไกล อานายตัดเด้อ ทำไมฮักถึกน้อง เสียงเมษา ไปดูเมษากันว่าเมษาทำอะไร <laughs> มาวุ่นมาวุ่น โอ้ย อ่ะหนูแดดลูกแดดแดด เมษา เมษามานี่ ระวัง มาทางนี้มาทางนี้พาน้องมานี่ อ่ะดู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  ดูอาเด็กมาช่วยงาน เมษา เมษาทำไร เมษามาทำไม อู้อู้อู้แดดร้อน วิ่งเล่นกับพี่ส้ม เมษาวิ่งเล่นเลย แดดลูกแดดแดดลูกแดด พาน้องมาเล่นน้ำพรมลูกหน่อย มาเล่นน้ำพรม <laughs> ดูทำดูทำดูวิ่ง อุ้ย มาทางนี้มาทางนี้ มาทางแม่โยนมาทางแม่โยนมาทางแม่เออเมษามานี่ลูก อุ้ย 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 โห เมษาเอาขึ้นรถแล้ว เร็ว ครับ เมษามานี่ลูก โอ้ยแรงมากเลยพี่นาย ได้ ทำไมทำไม มามามาอ่ะอ่ะ มาช่วยวุ่นหรือมายังไงเนี่ยเมษาฮะ อะไรเอาอะไร เอาอะไร เอาอะไร ไปเอาแมคโครเหรอ เดี๋ยวให้พี่นางขึ้นเอาให้ ลงมาลงมาลงมา จะเอาแมคโคร อีหลาเอาแมคโครให้น้องได้แล้ว โดนน้อง โดนน้อง ระยะทางที่เดินทางมาตัดนะคะ ประมาณสิบโลได้ไหมพ่อ ถึงไหมฮะพ่อ จากบ้านเรามาตรงนี้ถึงไหมสิบโล ประมาณแปดเก้าโลได้นะคะ ระยะทางที่มาตัดตัดต้นไม้ไปให้น้องช้าง ซึ่งหญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ หมดแล้วเนาะ <laughs> หญ้าที่เราปลูกไว้ก็หมดแล้ว ต้องมาหาต้นไม้ให้น้องช้างทาน รองเท้าอยู่ไหน อย่าบอกนะอยู่ใต้ต้นไม้
ตัดต้นน้อยๆไปตัดต้นน้อยตัดไป
ใหญ่ขนาดนั้นไม่ตัดลูก
ไม่จะฟันไว้ผมจะข้ามฝั่งนู้น
ตัดต้นน้อยๆข้างมือนั่นน่ะตัดให้มันลงไปลงไปฝั่งนู้น
เมษาครับ เมษามาทำไมเนี่ย ฮะ เมษามาทำไม ช่วยมั่งเป้าเนี่ย ช่วยมั่งเป้า ช่วยวุ่นวายไหม ฮะ เมษา เมษามาช่วยหรือว่ามายังไง ร้องเพลงจานจานก่อนเร็ว จานจานก่อน
ตัดไปด้ามหลุดไป
หืม
เต็มรถแล้วนี่ก็เต็มรถแล้วเลย เอาไปบ่หมดดึก
มือละต้นสองต้นทันวะ แต่ต้นเดียวก็ยังได้หลายจนว่านี่
รถบ่มีกระบะ อันนั้นบ่มีคอก